โอเคนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วว่า ตอนนี้เราจะไปโฟกัสที่ตัวนางฟ้ากับปีศาจนะ เดี๋ยวเราได้ดูกันว่าเราจะได้ไปลงเอยกับใครกันแน่นะครับ ตอนนี้ก็ถึง episode 4แล้วนะ ไวมากเลย
セーブしますね。
เดี๋ยวขอ save ก่อนแล้วกันนะ อย่างที่บอกนะว่าผมจะเล่นยาวๆเลยนะครับนะ เอาจนกว่าจะจบ จนกว่าจะจีบเสร็จเลยแล้วกันนะ ง่ายๆ
うわあ、
โอเค
うちの商品を買
มันมีเทปอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย You will be able to get everyone
え。冷やかしなら帰ってくれよな。
จะทำให้ทุกคนนั้น รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง In a flash with a bad boy โอ้โห โอเค flash with a bad boy ใช่ไหมลองดู
なんだ？こ れでいいのか？
จะแปลว่าเวลาเรายิงฟีโรโมนช็อตใส่นี่แบบพวกเราจะอ่อนระทวยมากขึ้นใช่ไหมไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวนะไอ้พวก600เนี่ยมันแค่เพิ่ม
ありがとな。何にするんだ？
stat นะครับผมนะไร้สาระนะไม่จำเป็น โอเคแล้วก็มี Angel Oil อีกนะ Help you sleep away อ๋อเวลาเจอผู้หญิงกอดนะครับก็ดีนี่หว่าน่าจะเอานะ โอเคแต่เราตังค์ไม่พอแล้วอะ
また来てくれよな。
ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลังแล้วกัน โอเคไปใน episode เลย
先を選んでください。
โอเคเดี๋ยวพวกเรามาโรงยิมกันบ้างแล้วกันนะครับแต่คราวที่แล้วเราเลือกห้องสมุดไปนะ
では先に進みましょう。
ดื้อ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 เวลาบ่ายโมงที่โรงยิมฟูดูเหมือนว่าผู้หญิงสาวคนนี้ยังไม่ยอมแพ้งั้นสินะ
させちゃいましょう。
โอเคผู้หญิงสาวยังไม่ยอมแพ้นะครับโอ้โหนี่เราเดินเข้ามาในนี้เลยโอ้โหแอบมองก่อนนี่อ่อนระทวยอ่อนระทวยไอ้ผู้หญิงแอบทำอะไรกันอยู่โอ้โหผู้หญิงกำลังวิ่งอยู่กันเหรอโอ้โหยิงไม่โดนอ่ะ ไม่ถูกเจอตัวแล้วโอ้โหนี่เราไม่น่าวิ่งมาตรงนี้เลยนะเนี่ย โอเคสตันให้หมดมองเห็นไม่ชัดเลยอ่ะสงสัยต้องซื้อไอ้เจ้านั่นมาลองแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหมไอ้เจ้าขวดยาที่ราคา 1,400 อะครับ จะได้เห็นชัดๆไม่ได้ยินไม่ได้ยินฉันมีปลั๊กอุดหูอยู่นะรู้ไหม
なんだろう、戻ったかも。
โอเคพวกเราเข้าไปในโรงยิมไม่ได้นะครับสาวๆอยู่เต็มไปหมดเราต้องเดินเข้ามาทางด้านข้างแทน โอเคยังไม่เจออะไร อ๋อ เป็นไงสตันไปซะ อ้าวกระโดดใส่เลยเหรอ ฮะตรงนมนี่เอง นานี้ก็เจอฉันสแครชนมยังเลยจ้ะ นานี้นานี้ what โอ้โหมันใครจะไปยิงทันวะเนี่ย โอเคผมพยายามยิงแล้วนะมันไม่ทันจริงอะ อ่อนระทวยอ่อนระทวย อ่อนระทวยอ่อนระทวย double อ่อนอ่อนอ่อนระทวย โอ้โหลายจุด ฟู่แซ่บมากครับ โอเคครับเก็บทัน โอ้ สามคนเสร็จนะครับขอสองคนบนแล้วกันมองไม่เห็นเลยอะโอ้เดี๋ยวก่อนใครกระโดดมาโอ้โหใครกระโดดมา โอเคคนนี้ขอจัดการก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยครับ ไอ้คนหน้าผมมองไม่เห็นนะว่าจุดเสียวของหล่อนอยู่ไหนนะเราต้องยิงแบบรัวๆเลย ไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ครั้งเดียวก็ไม่เป็นไร โอ้ยกว่ายิงโดน โอ้โหขอโดดลงมาตรงบ่อแล้วกัน เอ้ยไม่ถูกเจ้าตรงแล้ว นี่พวกหล่อน ทำอะไรอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวขอซูมมาดิโอ้ เจอหนังสือนะครับผมนะสมุดประจำตัวนักเรียนเป็นไง Ecstasy Shot คูณ8โอ้ไม่ โอ้ไม่ถูกยิง เป็นไงสตันเลยดิเจอลูกขาเข้าไปโอ้โหลายทางธรรมดา โอเคซูมเสร็จแล้วครับ ซูมเสร็จแล้ว หัว อย่างนี้อะไรล่ะกางเกง เสร็จครับผมไม่รอดหรอก โอ้โหลายมีลายสีขาวแล้วมีดอกซากุระตรงกลาง นะไม่ใช่ลายเดียวนะมันลายตราเสื้อนักเรียนนะครับผมผิดนะ โอ้ my god โอเคเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน นี่ยายคนนี้อยู่ต่ำ โดนไป นี่ยายผ้าปิดตามอีกแล้วไอ้โอ้ยายผี โดดมาทำไมเนี่ยฮะอย่าอ่อนระทวยก็ไม่บอกโอ้โหควิกโบนัสอ๋อยิงก่อนยิงก่อนนอนอีกคนครับไวนะเดี๋ยวนี้สายไว อย่างพวกหล่อนนะไม่จำเป็นต้องใช้โดกิโดกิบอมหรอกนะ อ่อนหัดแบบเนี้ย โอเค ได้มาแล้วครับ 1,000 ฟีเจอร์ อาฮืออาฮืออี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 
次はどんないたずらするんですかね。
แหมช่างเป็นการกลั่นแกล้งที่ยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้ฉันควรจะก่อเหตุแบบไหนต่อดีนะ นั่นเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
来ましたよ、大悪魔。
เจ้าปีศาจชั้นสอง
をやめて
ฮึ
おとなしくお縄に
หยุดทำตัวเป็นนักเลงได้แล้วนะหยุดแกล้งคนอื่นเดี๋ยวนี้เตรียมใจไว้ให้ดีว่าหล่อนจะถูกจับตัวแล้ว ฮึ
アホです。
เจ้านางฟ้าโง่เง่า
そんなの嫌なこったです。
ฮะการที่ฉันทำแบบนี้มันเป็นงานของฉันนี่นาเพราะว่าฉันเป็นปีศาจนะบอกให้
仕事です。労働は魔界でも定められた悪魔としての義務なのですから、クロノは何にも悪くないのです。
เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นจะต้องทำยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นฉันน่ะถึงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะมันเป็นหน้าที่มันเป็นจ็อบเข้าใจไหม
それにしたってあなたはやりすぎなん
แต่ว่าหล่อนน่ะทำเกินไปแล้วนะ
全然やりすぎじゃないですし。
โอ้ยไม่มีทางหรอกไม่มีทางเกินเลยหรอกนะฉันทำไปมันแค่นิดเดียวเอง
クロノはもっともっとすごいいたずらしてやるのです。
<laughs> ฉันน่ะนะกำลังจะก่อเหตุที่มันใหญ่โตไปมากกว่านี้อีกรู้ไหม อ๋อ ยายบ้า ทำไมเล่า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะกัดกันเหมือนกับหมากับแมวเลยเนี่ย โอเค ถ้าเกิดเป็นฉันแล้วก็ฉันควรจะเลือกอะไรดีนะ ฉันยินดีต้อนรับการเขาเรียกอะไรนะการกลั่นแกล้งแบบเซ็กซี่โอ้โหอย่างนี้ซาดิสอีกแล้วพระเอกของเราต้อง โรคจิตไว้เพราะเราเป็นสายหื่นนะครับ โอเค แต่ฉันแนะนำว่า ควรจะมีการแกล้งกันแบบเซ็กซี่อะได้ไหมนะคุณนะเร็วเข้านะลองมาเล่นด้วยกันกับฉันหน่อยสิ เอ๊ะ โทน่า นายนี่มัน ขี้โม้ย นายนี่มันขี้โม้ยิ่งกว่าใครที่เคยได้ยินมาอีกนะเนี่ย
心外ながら全く同意。
ดิฉันก็ไม่อยากเชื่อเลยครับว่าจะพูดแบบนี้แต่ว่าฉันน่ะเห็นด้วยกับหล่อนขึ้นมาทันทีเลย
悪いですが。
นายนี่มันช่างฟอนเฟะเป็นหนอนเน่ายิ่งกว่าหนอนเน่าสินะคะเนี่ย อะไรเนี่ย การที่โดนพวกเธอสองคนนั้นลุมด่านี่มันทำให้ฉันรู้สึกอ่อนระทวยเหลือเกินนี่มันคือการอ่อนระทวยขั้นสูงสุดอย่างนั้นเหรอ
嫌です。
โอ้โหขี้โม้ยมาก
お前とは関わりたくないです。
ไปให้พ้นจากพวกเราเลยนะเนี่ย โอเค นั่นคือการเล่นของพวกเธองั้นสินะ บางทีฉันอาจจะชอบเล่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> แหมฉันนี่หุบยิ้มไม่ไหวเลย <laughs> โอ้ยพระเอกของเรากลายเป็นไอ้โรคจิตจริงๆแล้วสมแล้วนะครับที่เรา เลือกอาชีพ hentai ฟินมานะครับผมสายหื่นกามแบบจุติ เอ๊ะ
おい。と
นี่มันอะไรกันเนี่ย
もかくです。お前らには悪いですが、
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าขอโทษสำหรับพวกแกนะแต่ฉันน่ะจะไม่หยุดที่จะแกล้งคนหรอก
私のスタンプが全部たまるまで、クロノはいたずらをやめる気はないです。
ก่อนที่ฉันจะสะสมสแตมป์ได้ครบนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนสิ
待ちなさい。
ดูเหมือนว่าเธอจะเพ่นไปแล้วนะ
何のんきなことを言っていますか。
ทำไมนายถึงได้ทำตัวชิลแบบนี้ล่ะคะเนี่ย
グラウンドの方へ行ったみたいです。追い込みますよ。
พวกเรานั้นจะเป็นต้องรีบตามเธอไปนะ นี่หล่อนจะหนีรอดไปได้อีกนานแค่ไหนเนี่ยก็คงอีก stage หลาย stage นะครับผม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่ดีกว่านะ
また来てくれたんだ。
ไปซื้อที่ทำให้
サンキュー。
โดนผู้หญิงกอดแล้วดิ้นออกมาง่ายๆนะครับ
これでいいのか？ありがとな。また来てくれよな。
ถ้าเกิดดิ้นไวก็ดีนะจะได้
セーブしますね。
ไม่เสีย HP นะครับผมก็อย่างที่บอกแหละเลือดมันลดเยอะมากกับภาคเนี้ย นะเป็นโหมด Expert นะครับผมโดน3ทีคือนอนเลย
目的地を目指しましょう。
โอเคเรากลับมาทางเข้าเหมือนเดิมนะ
では先に進みましょう。
ดื้อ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 ผมสงสัยมานานแล้วไอ้รูปปั้นเนี่ยมันเหมือนฮัตสึเนะมิกุเลยนะเวลา บ่ายโมงครึ่ง หน้าทางเข้า
ましょう。
โอเคเรียบร้อย เราจะเดินไปไหนดีนะ ดื้อดื้อดื้อตอนนี้ฉันกลายเป็นคนโรคจิตไปแล้วนะเนี่ยที่ชอบผู้หญิงด่า สมแล้วที่เป็นคนเกิดมาหื่นกาม ตอนนี้ฉันกามสุดๆเลยบอกให้ ฉันพร้อมที่จะสไลด์พวกหล่อนทุกเมื่อเป็นไงล่ะบิดเลยสิบิดเลยเหรอบิดเลยเหรอโอ้ยิงโดนยากนะบางคน น่านโผล่มาเหมือนผีเลย เป็นไง ควิกโบนัสด้วยนะบอกให้ โอ้โหเจ๊ เจ๊ครับผมแจ๊ะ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 แหมตูดบิดเลยนี่เอาเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอครับแจ๊ะแจ๊ะ เรียบร้อย โอเคฟินไปดิฟินไป <laughs> นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหยิงหนังสือไม่ทันไอ้บ้าเอ้ย นั่นขอยิงแป๊บนึง อยู่ไหนเนี่ยตรงหัวตรงหัว เสร็จแล้วครับผม ลายดอกไม้ สวยงามเหลือเกิน เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหบูมเมอร์สีฟ้าสวยงาม กลางหัวอีกคนหนึ่งอ้าวนี่ยังไม่โดนอีกเหรอนี่หน้าอก โอเคสีขาว อย่างที่บอกนะครับว่าอยากเห็นกางเกงในชัดชุดชั้นในชัดก็ต้องซื้อ DLC นะครับราคา 1,400 เท่านั้นเอง โอ้คิโมจิสกี สกีสกีเหรอสกีใช่ไหม โอ้โหมีข้างบนมาเต็มเลยงอกมา 3-4 คนโอ้โหนี่กระโดดมาแบบร่มชูชีพเลยนะเนี่ย อ๋อโอเคเป็นไงบ้างเป็นไงเป็นไงบ้าง อยู่ตรงไหนเนี่ยตรงหัว เอาหน้าใครมาหลบอะไรอยู่ตรงนั้นโอ้ยยิงไม่ทัน เอ้ยหนังสืออยู่ตรงนั้นยิงไม่ทัน อย่างนี้ดูเรียบร้อยเหลือเกินโอ้โหคนอื่นกำลังวิ่งอยู่วิ่งอยู่ใช่ไหมวิ่งอยู่ฉันก็ยิงได้ สีขาวเว้ยโอ้โหบริสุทธิ์ เป็นไง คนนี้ต้องเล็งที่หัวคนนี้ต้องเล็งที่ตัว เสร็จหมดแล้วครับงานนี้ นี่เก็บหนังสือได้ทัน โอ้โหยิงผู้ที่อยู่ไกลๆนั้นทันไหมเนี่ยไม่ทันนะ โอเคใครฮิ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 ทำไม ว่าคนนี้ชอบไปจิ้มสะดือเจาะเจาะอะเจาะเจาะอ้าวนั่นนั่นนั่นวิ่งเข้ามาโอ้โหเบรกกระทันหัน โอเคที่หัวเสร็จนี่ที่ตัวคนนี้ที่หน้าอก เฮ้ยให้ตายสิฉันไม่ชอบสาวผมสั้นซะด้วยสินะโอ้คราวนี้สาวแว่นไม่ค่อยโดนหน่อย พวกหล่อนนั้นมันจืดจางเลยนะที่เทียบกับชิโนบุเนี่ย ทำให้ฉันหวั่นไหวไม่ได้เลยซ้ำแต่ตอนนี้ฉันจะจีบนางฟ้าก่อน โอเคเก็บหมดเช่นเคยนะครับ <laughs> คนนั้นยังวิ่งอยู่เลยไม่สังเกตเห็นเราหรือไงนะ ฮะนี่ ฟีโรโมนฉันไม่ทำงานกับยายคนนั้นเหรอดูเหมือนจะวิ่งอย่างตั้งใจเลยนะ มาอีกแหละ <laughs> เอาละดูเหมือนว่าพวกเราจะตามเธอทันแล้วนะ
もう逃げられませんよ。
หล่อนนั้นหนีไม่รอดแล้วล่ะ ไอ้ฮิฮิฮิพวกนายนะมาสายเกินไปแล้วนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันได้เจอคนหนึ่งที่ฉันสามารถควบคุมได้แล้วล่ะ เอาละถ้างั้นฉันขอแนะนำเลยนะ
彼女がクロナの新たな
เธอน่ะเป็น partner ที่สุดยอดมากเลยสำหรับฉัน อ้าวไม่
はい、
ค่ะ master เดี๋ยวก่อนมายะจัง
マスター。
นี่เธอก็ด้วยเหรอ
私はマスターの忠実な人形。
ฉันเป็นตุ๊กตาของ master ค่ะ
マスターを邪魔する者は
ฉันจะจัดการ
抹殺する。
คนที่มาขัดขวาง master
いや
ฮ่าฮ่าฮ่า
ぶち殺せ。
รีบฆ่ามันเลย
殺すとかはちょっと物騒です。
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องฆ่าพวกนั้นก็ได้นะ
軽く痛めつけるぐらいでいいですよ。
จะคิดว่าแค่ป่วนพวกนั้นก็น่าจะพอแล้วล่ะ
はい、
ค่ะ master
マスター。
ตามที่บัญชาเลยค่ะ
承知しました。
อย่างนี้นี่เอง <laughs> พวกเรามาเล่นแต่งตัวกันดีไหม เดี๋ยวก่อนนะ พวกเราเราจะต้องการที่จะเล่นสายหื่น 100% นะแต่งั้นพวกเรามาเล่นแต่งตัวกันดีกว่า ตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเล่นแต่งตัวกันดีกว่าไหมล่ะ
やっぱり抹殺。
ฉันจะต้องฆ่านายให้ได้
さっき承知したって言わなかったですか？
เดี๋ยวก่อน ที่ฉันบอกไปนี่เธอเข้าใจไหมเนี่ย ถึงแม้ว่ามันน่าจะหื่นกันก็ตามก็อย่าเลย
言うこと聞いてないじゃないですか、ポポ。
ดูเหมือนว่าจะไม่ฟังเลยสินะคะเนี่ย
とにかくここは任せたです。
เอาเถอะยังไงฉันก็ให้เป็นหน้าที่ของเธอแล้วกันนะ
戦闘シーン存分に戦い合うですよ。
นะจงสู้และจงจัดการมันให้ได้เข้าใจไหม โอเคเราต้องสู้กับมายะจังงั้นเหรอเนี่ย
Yes,
Yes Master ตามบัญชาเลยค่ะ
マスター。仰せのままに。
มายะจัง ไม่ฉันก็ไม่อยากสู้กับเธอนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องสู้กับเธอแบบไหนนะ
マスターの仰せのままに。
น่าจะเก่งอยู่นะอย่างน้อยก็น่าจะเก่งกว่าชิโนบุแหละ เอ้าเหรอ
動くな。
โอ้โหโอ้โห
くら
ชาร์จไม่ได้เหรอโอเคเราชาร์จไม่ได้นะครับผม
え。動くな。
โอ้โหโอ้โหหล่อนปากระดาษนินจามา
くら
นี่ป๊อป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  ไม่แตกภายในครั้งเดียวด้วยแต่เธอไม่อึดเท่ากับชิโนบุเลยนะเนี่ยแป๊บเดียวลดหวบแล้วเดี๋ยวก่อนมีมุกเดียวกันเลยเหรอเนี่ยไม่
え。動くな。エッチなのは良くない。
no ไม่ ฮอดูเคน เอ้ยโอเคเกือบไม่ทัน โอ้โหเราเผลอตกใจกับหนังสือโป๊
くらえ。
ที่ก่อนเราชาร์จไม่ได้เหรอเราชาร์จไม่ได้เหรอ โอเคชาร์จได้นี่หว่า เดี๋ยวก่อนเธอจะทำอะไร นี่เธอจะปาดาวกระจายใช่ไหม
人間。
นี่มันโอ้โหตุ๊กตา
せてマ ヤちゃん。すべてはマスターのために。
What the fuck ตุ๊กตาทำอะไรตุ๊กตาบินจากบนฟ้าเหรอ นี่มันมุกเดียวกับมิสไซล์นี่หว่าไม่ โอ้โห กระเด็นซะ โอ้โหนี่มัน เป็นไงมุกเดียวกันกับชิโนบุเลยนี่หว่า ยังไงซะฉันก็ได้เปรียบหล่อนนะ
動くな。
โอ้โหหล่อนปากระดาษได้ก่อนนะครับผม
くら
นี่เป็นไงสตันอะดิอรทวยใช่ไหมอ่ะ โอ้ยเกือบไม่ทัน โอ้โหกัดทันปะเนี่ย โอ้ไม่ทันว่ะ อุ้ย กดไม่ทันนะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อน นี่จะสารเล่มเดียวกันกับพี่สาวเองเลยนะ โอ้โห เกือบโดนฝ่ามือ นี่ฝ่ามือ คนที่ใช้ฝ่ามือผลักฉันอย่างนั้นเหรอ จะดูถูกเกินไปแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่เป็นไง stun สิ stun สิ โอ้โห ยิงทันนะเนี่ย เป็นไง โดนสิ โดนสิ โอ้โห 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 เจ็บนะเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน นี่เป็นไง stun นั่นดิ stun นั่นสิ เจอยิงระยะประชิดขนาดนี้ โอ้ย โอเค คราวนี้หล่อนจะใช้ไอตัวตุ๊กตาระเบิดเลยใช่ไหม มา กระจอกนะ มาเลย มาเลย โอเคครับ6ตัว What the fuck โอ้โห นี่เรียงเลยเหรอเนี่ย โอเค มาเรียงแบบนี้ก็เสร็จสิครับ เล็งง่ายจะตาย เจ็บ เจ็บ เจ็บไหมมายะจัง อยากให้ฉันยิงฟีโรโมนช็อตใส่อีกไหม เป็นไง ฟิเลสิ ฟิเลสิ โอ้โห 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 ตุ๊กตาน่ารำคาญมากอะ เกลียดมากอะ เกลียดมาก โอ้โห แปะ แปะ ไม่ต้องแปะแล้ว ไม่ต้องแปะแล้ว ดูเหมือนว่ากระดาษหล่อนจะไม่ทำ damage นะ แต่ปิดหน้าจอเลยนะ อยู่ไหนอะ นี่ เป็นไง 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 อ๋อ ไม่ต้องแปะ ไม่ต้องแปะแล้วครับ โอ้โห กระดาษไม่ทำ damage นี่เอง อ๋อ ที่ทำ damage ก็จะเป็นแบบไอ้ที่เป็นปลาเป็นแนวเส้นตรงนะครับผม เหมือนบูมเมอแรงนะ ไอ้กระดาษนี้มันปิดหน้าเราเฉยๆ โอเค เรียบร้อยครับ โอเคครับ เสร็จ เป็นไง มายะจัง คิดจะหาเรื่องกับโฮนี่คนนี้อย่างนั้นเหรอ หล่อนเตรียมใจจะโดนฉันถลกแล้วใช่ไหม ไม่ได้ถลกหนังนะ ถลกสิ่งที่มันห่อหุ้มร่างกายเธออยู่ยังไงล่ะ <laughs> เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอเค มายะจัง โฮนี่ นี่ฉันถูกควบคุมเหรอเนี่ย เธอกลับมาแล้ว มายะจัง
ごめん。
ขอโทษนะโฮนี่
お兄に迷惑
หนูทำให้พี่มีปัญหา โอ้ย อย่ากังวลถึงเรื่องนั้นเลยนะ ก็ คิดซะว่ามันเป็นเรื่องร้ายๆแล้วกันที่ผ่านไปแล้วนะ
わかった。
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ โฮนี่
ありがとう、ホニー。
อี อี เฮ้อ ดูเหมือนว่าฉันจะจับหล่อนได้อีกแล้วสินะเนี่ย เอ๊ะ ร้องเลยสิร้อง อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ย บ้าเอ้ย นี่มันเป็นการสอบของฉันนะเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าฉันทำพลาดแล้วก็ ฉันจะต้องถูกท่านจอมมารลงโทษแน่ๆ อะไรนะถูกลงโทษอย่างนั้นเหรอเป็นการลงโทษที่แย่แล้วมันเป็นแบบไหนอะ เป็นการลงโทษที่น่ากลัวมากน่ากลัวน่ากลัวที่สุด คุโรนะ อะไรเล่ายายนางฟ้า
その気持ち
ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกยังไง
すごいこと
เป็นเพราะว่าเธอนั้นไม่อยากถูกลงโทษใช่ไหมล่ะ เธอเข้าใจฉันด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ นางฟ้าเธอชื่ออะไรน่ะ ฉันชื่อเอโกโรเป็นนางฟ้าอัจฉริยะ
展開を背負って立つエリート天使の名前です。
และฉันคือคนที่แบกรับอนาคตของสวรรค์เพราะฉะนั้นหล่อนต้องจำชื่อฉันไว้ให้ดีนะ เอโกโร อย่างนี้นี่เองเธอเป็นหนึ่งใน เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกนะว่าพวกเธอมาเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ย
天使と悪魔の友情、
เอ๊ะนางฟ้ากับปีศาจเป็นเพื่อนกัน
現れる。
มันทำให้ฉันชัดเจนแล้วล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนมายะจังนี่เธอยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอเนี่ยฮะฉันทำให้หล่อนอ่อนระทวยไปแล้วนะยังลุกขึ้นมาได้อีกเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแองเจิล นี่ เธอมองเห็นเอโกโรได้ด้วยเหรอมายะจัง
最初から
เอ๊ะ
ずっと
ฉันก็เห็นเธอตั้งแต่ทีแรกแล้วนี่นา เอ้า อะไร เดี๋ยวนี่ฉันตามไม่ทันแล้วนะเนี่ย
ホーダイ様、
โฮไดซามะ
ちょっとだけならクロナを助けてもいいのではないでしょうか。
พวกเราพอที่จะช่วยอะไร คุโรนะได้บ้างคะเนี่ย เอ๋นี่เธอเพิ่งมาพูดป่านนี้เหรอโอ้โหเมื่อก่อนหน้านี้ยังอยากจะกระทืบไปจมดินอยู่เลย งั้นก็ช่วยคิดทีแล้วกันดูแบบว่าฉันจะเวลาไม่เหลือแล้วงั้นสินะ โอ้นางฟ้า เอโกโรจังนั้นเป็นนางฟ้าจริงๆด้วย โอเค โอเคมีให้เลือก2อย่างนะครับระหว่างเอโกโรพูดถูก มาช่วยคุโรนะกันกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้หอกอสูรแทงฉันก่อนโอเคงั้นให้หอกอสูรนั้นแทงฉัน เอาแบบนี้ดีกว่า แบบไหนมันจะดีกว่ากันนะ ใช่ไหม เป้าหมายเราตั้งแต่ทีแรกนั้นก็คือ การให้หอกอสูรนั้นแทงกับอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยเอโกโร จะเอาอันไหนดีเนี่ย งั้นเอาอันแรกแล้วกันนะเผื่อจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะคิดอย่างนั้นไหม ลองดูโอเคเธอพูดถูกเอโกโร ฉันน่ะก็รู้สึกผิดกับเธอเหมือนกัน ค่ะ
これ以上クロナの自己判断で被害が拡大しても困りますし。
พวกเราจะต้องมีปัญหาแน่ๆถ้าเกิดสมมติว่าคุโรนะนั้นคอยสร้างปัญหาแบบนี้
ここはエリート天使である私監修の。
もと、より安全ないたずらライフを送ってもらうことにしましょう。
อ้าวสุดท้ายก็จะให้เยนี่กลายเป็นนางฟ้าอย่างนั้นเหรอ ฉันอยากจะแต่งตั้ง ฉันอยากจะช่วยเธอนะในฐานะที่ฉันเป็น สุดยอดนางฟ้าโอ้เป็นนางฟ้าอัจฉริยะ โอเค เดี๋ยวฉันจะพยายามที่จะให้หล่อนนั้นแกล้งแบบปลอดภัยแล้วกัน
ありがとうです。
ขอบใจนะเอโคโร
コロ、恩に着るです。
ฉันติดหนี้หล่อนแล้วล่ะแกล้งอย่างปลอดภัยนี่เป็นไงวะเนี่ย
ただというわけにはいきませんよ。
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ฟรีนะเข้าใจไหม เอ
天使って
๋
結構
ตายสิ
熱いんですね。
นางฟ้านี่มัน โลภมากยิ่งกว่าปีศาจสินะเนี่ย
何ですか？クロナにできることならいいですか？
แต่ว่ามันคืออะไรล่ะถ้าเกิดสมมติว่าฉันสามารถทำได้แล้วก็นะ
あなたの持つ悪魔の槍をホーダイ様のお尻にぶっ刺してほしいんです。
ฉันอยากให้หล่อนเอาหอกปีศาจนะแทงตูดท่านโฮไดซะเข้าใจไหมเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนทำไมต้องแทงตูดฉันล่ะเนี่ยฮะ นี่เธอชอบตูดฉันมากใช่ไหม เนี่ยอยากดมตูดฉันไหมเนี่ยพูดขนาดนี้ <laughs> เฮ้ยตายสิ เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย นี่หล่อนสมองผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย
ですか？
ฮะหล่อนเป็นนางฟ้าที่บ้ามากเลยนะ <laughs> ไม่เลยล่ะ ตายสิ ดูเหมือนว่า สุดท้ายแล้วหล่อนก็จะช่วยเติมเต็มหน้าที่ให้กับเจ้าปีศาจนี่อยู่ดีสินะ
そうだったんですか。
โอ้โห อย่างนี้เองเหรอคะเนี่ย
天使の矢が32発も。
32
だったんですね、人間。
สอนกรรมเทพแรง32เท่า ดูเหมือนว่าคุณจะ have a bad time เลยสินะคะเนี่ยฮะเจ้ามนุษย์ have a bad time จริงนั่นแหละ
クロナのことを手伝ってくれたら、
ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเกิดคุณช่วยฉันละก็
槍をぶっ刺してやるです。
ฉันจะเอาหอกแทงตูดคุณก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดสมมติมีใครมันได้ยินบทสนทนานี้เข้า <laughs> ฉันคิดว่ามันคงจะไม่ดีมั้งเนี่ย เฮ้ย ให้ตายสิ ฉันคิดว่าฉันควรน่าจะหาวิธีอื่นที่จะต้องถูกแทงมากกว่านั้นเนี่ยนะ มันช่างเป็นเป้าหมายที่แปลกเลยแบบนี้ โอเค ฉันคิดว่านะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห ผมเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วนะ เล่นมานานเหลือเกินนะครับ โอเค ฉันหวังว่าหล่อนจะไม่ทำให้ฉันเจ็บมากจนเกินไปใช่ไหม อย่างน้อยเนี่ย นะ ทำให้มันเบาๆแล้วกัน
細かいことは気にするなです。
โอ้ย อย่าใส่ใจเรื่องรายละเอียดมากเลยค่ะ
さあ、早速いたずらタイムですよ。
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นถึงเวลากลั่นแกล้งแล้วล่ะค่ะ
そうですね。
เอ๊ะ คราวนี้เอาไงดีนะ
それじゃ、
แต่งั้นเดี๋ยวฉันจะไปที่สระน้ำแล้วกัน
まずはプールに行くのです。
โอ้แหลมเลย
どうせお前らは女の子に阻まれて時間かかりそうですし、
ฮึ
クロナは先にって待ってるですよ。
พวกนายนั้นจะต้องลำบากแน่ๆเพราะว่าฉันน่ะจะต้องไปทำให้สาวๆพวกนั้นตกเป็นทาสของฉันให้หมดนะและฉันก็จะไปรอพวกนายอยู่ที่นั่นนะเข้าใจหรือยัง โอเค เดี๋ยวก่อนนี่หล่อนยังไม่ได้บอกเลยเนี่ยว่าพวกเราจะต้องทำยังไง เธอไปซะแล้วล่ะ หล่อนนี่ป่วนเหมือนเดิมเลยนะ โอเคนะครับผมนะขึ้นมานิดเดียวเองเหรอ ไม่ โอเคนี่สุดท้ายเราก็เหลือที่จะจีบ เอโคโรจังคนเดียวแล้วสินะแสดงว่ามันจะมีให้เลือกรูทนะครับนะระหว่างจะเอา ยายปีศาจหรือว่ายายนางฟ้าใช่ไหมโอเคได้ โอเคถ้าอย่างนั้นพวกเราควรไปที่สระน้ำใช่ไหม เฮ้ยฉันก็ตกใจเลยเนี่ยที่เธอคิดที่จะช่วยปีศาจนะฮะเอโกโรฉันละอึ้งไปเลยนะ
いえ、
นั่นสินะคะ
私の知り合いに試験で失敗を犯した結果、
ก็ตอนที่สมัยฉันเรียนอยู่นะครับเพื่อนของฉันก็
実際にすごいことをされてしまった方がいたので。
เผลอทำ ข้อสอบไม่ได้เหมือนกันแล้วเขาก็ถูกลงโทษอย่างหนักเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นฉันเลยเข้าใจความรู้สึกของคุโรนะนะคะ
悪魔といえど、同じような目に遭うのは見過ごせなかっただけです。
ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นปีศาจก็ตามแต่ฉันไม่ยอมรับให้เธอต้องมาประสบกับชะตากรรมเดียวกันเหมือนกับเพื่อนฉันเด็ดขาด โอ้โห ว่าแต่ว่าไอ้การลงทัณฑ์ที่น่ากลัวและแย่เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ฉันอยากรู้ซะแล้วสิ
それは私の口からはとても。
นั่นมันเป็นบางสิ่งที่ฉันบอกคุณไม่ได้เลยล่ะค่ะ
バタコ先輩、
ปาตาโกะเซมไป
おいたわしい。
น่าสงสารเลยแบบนี้ อ๋อปาตาโกะเซมไปเป็นเพื่อนของเธออย่างนั้นเหรอที่ถูกลงโทษอ่ะ ดูเหมือนฉันจะพูดมากไปแล้วล่ะค่ะ
私のしたことが
ช่วยลืมไปสักทีเถอะนะคะ
忘れてください。広大様には関係のない話です。
มันไม่ใช่เรื่องของคุณหรอกค่ะ ถ้าเกิดเธอไม่อยากบอกฉันแล้วก็ฉันก็จะไม่ถามอีกแล้วล่ะ จะคิดว่าเหมือนกับฉันจะได้ยินชื่อปาตาโกะจากที่ไหนมาก่อนสินะ
今はその話はいいんです。
อ่ะแต่นี่ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องนั้นนะคะเนี่ยพวกเราจะต้องรีบมุ่งหน้าไปยังสระน้ำเร็วๆแล้ว
それよりもプールに向かいましょう。あの悪魔、こらえ性なさそうですし、
ดูเหมือนว่าจะปีศาจนั่นค่อนข้างที่จะใจร้อนซะด้วยสินะคะเนี่ย
待ちくたびれてまた好き勝手にいたずらされても困りますから。
ถ้าเกิดสมมติเราปล่อยเธอรอนานไปแล้วก็เดี๋ยวเธออาจจะทำเรื่องไม่ดีมากจะเกินควบคุมไปก็ได้นะ โอเคจ้ะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในรูทที่จะจีบ เอโกโระแล้วนะ มันไปมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับนะสำหรับ <laughs> รูทนี้นะดูเหมือนว่าผมจะต้องเซฟแยกซะละเพราะว่าบางที เราอาจจะต้องย้อนกลับไปเพื่อที่จะไปจีบ คุโรนะอีกทีก็ได้นะโอเค
セーブしますね。
ตึงตึงตึง new save yes โอเค นะโอเคนะครับผมนะสำหรับ part นี้ของเกม Gal gun ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยล่ะตอนต่อไปจะได้ออกมาเร็วๆและเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะสามารถจีบเอโกโรจังได้สำเร็จหรือไม่หรือว่าจะควบ2กับคุโรนะไปเลยโอเคครับผมแล้วติดตามดูนะครับสวัสดีครับ
<laughs>